เหรียญโปรยทานพญานาคแบบใหม่นะคะ ตัวฐานเป็นแบบนี้เราสามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ใช้เป็นตัวริบบิ้นธรรมดานะ มีตัวเสียลำตัวส่วนหางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ เราจะเริ่มจากการทำส่วนเศียรก่อนเลย ปูใช้เป็นริบบิ้นเบอร์สองเนื้อทรายธรรมดาเลยนะคะ สีที่ใช้ก็คือตามชอบได้เลย ใช้เป็นตัวริบบิ้นกากเพชรก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวลวดที่ใช้ค่ะ เป็นลวดขนาดเล็กนะ หรือว่าลวดที่เรา เขาเรียกว่าลวดปิ้งไก่นะคะ อันเล็กๆ สามารถเอามาสอดแบบนี้ได้เลย แล้วก็เย็บ ตามแบบได้เลยนะคะ ส่วนตัวแบบนะคะ ถ้าใครอยากได้วิธีทำคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวปูจะมาพาวาดนะคะ อันนี้วาดไม่ยากก็คือเอาตามแบบได้เลย สำหรับใครที่จะวาดเองนะคะ ก็กดหยุดภาพนะคะ แล้วก็วาดตามได้เลย ปูก็จะเย็บไปตามแบบแบบนี้ เราจะใช้ตัวแบบสองชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแล้วก็เอามาประกบกันอีกทีหนึ่ง วิธีการทำนะ เดี๋ยวปูจะไปช้าๆเลย ดูตามกันได้เลยนะคะ ตัวริบบิ้นเขาจะขนาดใหญ่กว่าตัวแบบนิดนึง เวลาทำจะจับยากนะคะ ให้ ค่อยๆจับ ค่อยๆตัดนะคะ ตัดแบบนี้ แล้วก็เล็มๆตัวริบบิ้นออก แบบนี้ เราจะรู้สึกว่าทำยากแล้วก็ช้าเสียเวลานิดนึงนะคะ แต่ว่า ผลที่ได้สวยงามแน่นอน ค่อยๆทำไปค่ะ ด้านล่างก็จะเย็บ ประมาณนี้ เอาแค่นี้ ตัวริบบิ้นปูจะไม่ตัดไว้นะคะ ปูจะทำค่อยๆเย็บไปแล้วก็ค่อยมาตัดทีหลัง ตรงนี้ก็เอามาใส่ด้านบนตรงนี้ วางตัวปลายนะคะ ให้เขาแนบไปกับตัวแบบ ตรงนี้เราก็ตัดออก ทำในลักษณะเดียวกันนะคะ อีกตัวอีกแบบอีกอันนึงนะคะ ทำแบบเดียวกันเลย แต่ว่าทำคนละฝั่งนะ ได้แล้วค่ะ หนึ่งฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งเวลาทำแล้วเขาก็จะได้ในลักษณะนี้ ด้านในเราก็เอามายิงกาวนะคะ ยิงกาวตรงเคราด้านล่าง แล้วก็ตัวปลายหงอนตรงนี้ เอาทั้งสองชิ้นค่ะมาติดประกบกัน ติดประกบกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยิงกาวเข้าไปตัวแบบได้เลยค่ะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะมาติด ทั้งด้านบนและด้านล่างเลย ติดแนบไปกับแบบเลยค่ะ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดออกนะคะ ตัดไปได้เลย เวลาเราตัดเรารอให้กาวแห้งนิดนึงนะคะ กรรไกรเราจะได้ไม่เสียนะ กรรไกรเราเวลาโดนกาวร้อนบ่อยๆ เขาจะหมดคมนะคะ เราก็รอให้เขาแห้งๆนิดนึงแล้วเราก็ค่อยตัด ด้านล่างก็เหมือนกันค่ะ ตัดตามรอยของแบบไปได้เลย วิดีโอนี้ปูจะไม่ได้วาดแบบให้ดูนะคะ เดี๋ยวว่าความยาวของวิดีโอเขาจะเยอะเกินไปปูก็เลย เดี๋ยวถัดไปเป็นคลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากได้คอมเมนต์ไว้เนาะ ตัวของปากปูใช้เป็นโฟมยางนะคะ ขนาด สอง มิล สีขาวนะคะ เอามาตัดเป็นเส้นๆเตรียมไว้ เส้นเล็กๆนะคะ ยิ่งเล็กเท่าไหร่ก็ยิ่งสวยนะคะ แล้วก็เอามาติด แล้วก็จะงอๆนิดนึง แบบนี้ แล้วก็ติดด้านล่าง งานของเราจะอันเล็กอันน้อยจับยากนิดหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันค่ะ ติดในลักษณะเดียวกันเลย ติดไปทีละฝั่ง ตัวพิกัดอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวปูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้เลย ทั้งโฟมยางริบบิ้นนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะ เดี๋ยวปูจะหาร้านลงไว้ให้ได้ด้านล่างเยอะๆนะคะ จะได้หากันได้ง่ายๆ แล้วก็ค่อยๆยิงไล่ลงมาค่ะในส่วนของตานะคะ เราก็เอาตัวริบบิ้นค่ะมายิงกาวแบบนี้ แล้วก็ติดประกบกัน ลงไปแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาตัดทำส่วนของตานะคะ เราจะติดประกบกันเพราะว่าทำให้ตัวชิ้นงานเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ตัดตามลักษณะนี้ได้เลย กะประมาณเอานะคะ เอามาเทียบใส่กับตัวเศียรของเราประมาณนี้ ตัดในลักษณะนี้ได้เลยนะคะ คล้ายๆหยดน้ำนะคะ นี่ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะตัดให้เขาเป็นโค้งๆรับไปแบบนี้นะคะ เราก็ใช้เป็นตัวก้ามปูนะคะ มาหนีบๆฝั่งนี้นิดนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอามาติดแบบนี้ ตัวของตานะคะ ปูจะใช้เป็นตัวพลอยเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เป็นปากกา marker สีดำเอามาจุดตรงกลางนะคะ ให้เขาเป็นลูกกระตานี่ ใช้ปากกา marker สีดำนะ ตัวพลอยตรงนี้ปูใช้เป็นขนาดสี่มิลนะคะ ตัวโฟมยางตรงนี้เราก็มาตัดเพิ่มเติมเป็นส่วนของเขี้ยว ตัดลักษณะคล้ายๆกับตัวตานะคะ แต่ว่าเราจะทำให้เขาขนาดเล็กนิดนึง ประมาณนี้ ไม่ใหญ่นะคะ นิดเดียว หนึ่งเศียรใช้ทั้งหมดหกอันนะคะ ในส่วนของตัวเขี้ยว เวลาประกอบเราก็ยิงกาวลงไปที่ชิ้นงานแบบนี้ได้เลย ติดตาก่อน ทั้งสองฝั่งเลย จุดลงไปตรงนี้ ขออภัยในความปืนกาวเลอะนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาตัวลูกกระตาของเราเอามาแปะ ตัวนี้ใช้ขนาดสี่มิล ใครอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มขนาดได้เลยนะ พญานาค ตัวเขี้ยวก็ยิงไปตรงนี้ด้านบนหนึ่ง ด้านข้างหนึ่ง แล้วก็ด้านล่างหนึ่งนะคะ แปะลักษณะนี้ ถ้าใครตัดยากก็ตัดให้เป็นแหลมๆก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาติดได้เลย เป็นแหลมๆเป็นซี่ๆ เพิ่มเติมค่ะ ตกแต่งนิดนึง ปูจะใช้เป็นตัวดิ้นใหญ่ตรงนี้ เป็นดิ้นใหญ่นะคะ ตรงกลางเขาจะมีรูให้เราสอดลวด อันนี้เราก็ใช้ลวด ลวดตัวเดียวกับที่เราเย็บแบบเมื่อสักครู่นะ เอามาสอดเข้าไปด้านใน ใช้เข็มค่ะ เอามาจับในลักษณะนี้เราจะม้วนนะคะ กดไว้ค่ะ ใช้ปลายนิ้วกดไว้แบบนี้ แล้วก็หมุน นิดเดียวค่ะ ให้ได้แบบนี้ ฝั่งนี้เราก็ตัดทิ้งออกไปได้เลย เอามาวัดขนาดกับตัวเศียรของเรานะคะ เอาประมาณนี้เราก็ตัดออก งอนิดนึงค่ะ แบบนี้ ยิงกาวติดงานได้เลย อีกฝั่งหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันนะคะ แค่สลับฝั่งเนาะ ซ้ายขวา แปะลงไปได้เลยค่ะ มือเบานิดนึงนะคะ ได้ลักษณะนี้ ด้านล่างค่ะ เราก็ติดเหมือนกัน ค่อยๆยิงกาวลงไปแบบนี้ค่ะ เอาตรงนี้เราไม่ต้องสอดลวดนะคะ ด้านล่างก็เอาเป็นตัวดิ้นปกติได้เลย เอามาติดแบบนี้ เวลาเรากดสั่งนะคะ ให้ดูนะว่าเขาเป็นตัวดิ้นเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่นะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะมีสองขนาดนะคะ ให้ใช้เป็นใหญ่นะ แบบนี้ค่ะ ติดในลักษณะนี้ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย ได้แบบนี้ค่ะ ด้านหลังตรงนี้เราก็เอาไว้ไปประกอบงาน เราจะใช้ตัวริบบิ้นทั้งหมดห้าเส้นนะคะ ใช้เบอร์สองนะ เอามาแบ่งค่ะ แบ่งให้ได้เก้ามิลนะคะ ตัวความกว้างของริบบิ้นเบอร์สองเขาจะสิบสองมิลนะคะ เราเอามาแบ่งให้ได้เก้ามิล ส่วนที่แบ่งริบบิ้นใครไม่มีสำเร็จนะคะ ไล่ดูวิดีโอเก่าได้เลย ปูเคยลงไว้ให้แล้วนะ สำหรับ ดี ไอ วาย เครื่องแบ่งที่แบ่งริบบิ้นง่ายๆนะคะ อันนี้จับหัวจับท้ายค่ะ มาทบกันแบบนี้ จับแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สอง เอาเส้นที่สองนะคะ ครอบลงไปแบบนี้ เส้นที่สามค่ะ เราจะวางเฉียงแบบนี้นะคะ เส้นที่สี่ ปูจะสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสุดท้ายสอดเข้ามา แล้วก็เอาครอบตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้เขาได้ลักษณะแบบนี้ เป็นห้าแฉกแบบนี้นะคะ เราจะจับเส้นด้านล่าง ตรงนี้ไขว้มาตรงนี้นะคะ ไขว้มาแบบนี้ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองนะคะ วางทับลงไป เส้นที่สาม เส้นที่สี่ค่ะ เส้นสุดท้าย สอดขึ้นไปตรงนี้ ใช้มือกดๆนะคะ เขาก็จะได้แบบนี้ค่ะ พอได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ จับเส้นไหนขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ หนึ่งเส้น หนึ่ง เส้นที่สอง วางทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สาม วางทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ วางทับเส้นที่สาม จับขึ้นมาให้ได้สี่เส้นแบบนี้ ทีนี้เราจะจับเส้นที่หนึ่งค่ะ วางลงนะคะ วางลง จับเส้นที่ห้าตรงนี้นะคะ ขึ้นวางทับ นี่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เอาเส้นด้านล่างตรงนี้ลงมา จับเส้นตรงนี้ขึ้น จับวางลง แล้วก็หยิบด้านล่างขึ้น วางลงค่ะ แล้วก็จับด้านล่างขึ้น วางลง จับขึ้น วางลง จับขึ้นนะคะ ก็จะได้สี่เส้นแบบนี้ ไม่มีเส้นให้จับขึ้นแล้วนะคะ เหลือสี่เส้นสุดท้ายแล้ว วางเส้นด้านล่างสุดลงนะคะ ลงไปแบบนี้ เหลือสามเส้นสุดท้าย จับเส้นด้านล่างสุด สอดเข้าไปช่องแรกตรงนี้ค่ะ นะคะ เส้นต่อไปเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปช่องเดิมให้มาโผล่ตรงนี้ แล้วก็ดึง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าไปช่องเดิม แต่ว่าให้เขามาโผล่ตรงนี้ ได้แบบนี้นะคะ วางริบบิ้นให้เขา ถ้าเขาม้วนอย่างนี้เราก็จับพลิก ให้เขาอยู่ในลักษณะนี้ แล้วก็ใช้มือตะล่อมตะล่อมแบบนี้ก่อนได้เลยนะคะ ตะล่อมแบบนี้ แล้วก็พลิกกลับ แล้วก็ดึงเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยค่ะ ให้เขาแน่นนิดนึงค่ะ ได้ประมาณนี้ ทีนี้จับเส้นใดก่อนก็ได้นะคะ หยิบมาหนึ่งเส้นค่ะ แล้วก็นับข้ามไปหนึ่ง สอง สามเส้น แล้วก็วางพาดลงไปแบบนี้ จับแล้วก็นับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาด จับลงมาข้ามไปสามเหมือนเดิม จับมาค่ะ ข้ามสาม เส้นต่อไป ข้ามไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใช้มือด้านล่างประคองไว้นะ จับแล้วก็วาง จับแล้วก็วาง เหลือสามเส้นสุดท้าย แบบนี้นะคะ เอาเส้นแรกตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปช่องแรก ต่อจากเส้นที่เราวางลงเมื่อสักครู่นี้ สอดเข้าไปแบบนี้ค่ะ เส้นต่อไป สอดเข้าช่องไล่กันมาเลยนะคะ ไล่กันมาแบบนี้ เส้นสุดท้ายค่ะ เขาสอดเข้าไป เขาก็จะไล่กันพอดี เขาจะต่อกันเลยนะคะ อันนี้เราก็ค่อยๆดึงได้เลยค่ะ ได้แบบนี้นะ พลิกกลับเพื่อที่เราจะดึงให้งานของเราได้แน่นขึ้น ดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จับเส้นริบบิ้นของเราค่ะ สอดเก็บงาน ไปตามทางของริบบิ้นเขาเลยนะคะ เขาก็จะมีทางของเขาอยู่ เราก็สอดเก็บเข้าไปได้เลย ในส่วนของตัวริบบิ้นที่เหลือตรงนี้เราตัดออกเราไม่ต้องทิ้งนะคะ เราจะเอามาทำในส่วนของหาง เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดออกได้เลยต่อไปในส่วนของหางนะคะ เราจะเอาริบบิ้นตัวที่เราตัดทิ้งเมื่อสักครู่นี้เอามาทำ เราจะเริ่มจากการม้วน ม้วนยอดแหลมก่อนเลย ทำในส่วนของปลายหาง เราจะใช้แกนลวดนะคะ แกนลวดเล็กแบบนี้ สอดเข้าไป ตรงที่เราม้วนนะคะ จับไว้ แล้วก็ยึดค่ะ ยึดไว้แบบนี้วางตัวริบบิ้นไปด้านหลัง ตรงนี้ แล้วก็พับลงมาค่ะ พับซ้ายขวาลงมา แบบนี้ แล้วก็ยึดค่ะ ทำไล่ลงมาได้เลยนะคะ สองแต่ถ้าใครจับไม่ถนัดนะคะ ใช้ริบบิ้นตัวใหม่ได้เลยที่เรายังไม่ได้ตัด ปูก็จะเอาประมาณนี้ ไม่ได้เอาหางยาวมากนะคะ ปิดเก็บรอยแม็กนิดนึงนะ พันไปได้เลยค่ะ แล้วก็ยึดส่วนแกนตรงนี้ก็ตัดทิ้งได้เลย ตัวหางของเราก็จะดัดได้ ได้หางได้เศียร ได้ตรงลำตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแบบลำตัวนะคะ ที่ปูจะใช้ อันนี้ปูจะใช้เป็นตัวกระดาษธรรมดาเลยนะคะ ปกหนังสือ ความกว้างช่วงนี้ประมาณ สองจุดห้า ใช้ สองจุดห้า ได้เลยนะคะ สองจุดห้า เซน ด้านบนก็ครึ่งเซนนะคะ ด้านล่างตรงนี้หนึ่งเซน ก็วาดกะกะได้เลยค่ะ เนี่ยจะพับแบบนี้ แล้วเราก็พับครึ่งแล้วเราก็ตัด ชึบขึ้นไปแบบนี้ได้เลย เล็กใหญ่ก็คือปรับเอาได้เลยนะคะ ตัวแกน ก็ใช้เป็นลวดเหมือนเดิม ตัดความยาวของลวดให้เท่ากับตัวแบบของเราได้เลย แบบนี้ ใช้ริบบิ้นตัวเดิมนะคะ จะเริ่มจาก การวางตัวลวด เข้าไปกับแบบแบบนี้ วางตัวริบบิ้นค่ะ ทับลงไปกับตัวลวด พับทบไปด้านหลัง จับในลักษณะนี้แล้วก็ยึด ตัดด้านข้างออกค่ะ ให้เขาพอดีกับตัวแบบ ตัวริบบิ้นด้านหลังก็ตัด ออกได้เลย ตรงนี้ก็ยึดไว้ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ วางตัวริบบิ้นไปด้านหลังในลักษณะนี้ พับทบลงมาซ้ายขวา ให้เขาแนบกับตัวแบบให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ยึดได้เลย เราจะวางตัวริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับริบบิ้นมาแบบนี้ แล้วก็พับทบลงมา ยกขึ้น อีกฝั่งหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันทบลงมาแล้วก็ยกขึ้น แล้วก็ยึด ตัดริบบิ้นค่ะ ชั้นที่สองทำในลักษณะเดิมค่ะ พับเฉียงลงมา แบบนี้ แล้วก็เย็บ ทีนี้เราจะ เย็บในลักษณะเดิมนะคะ ไล่ลงมาเลย ดูตามไปช้าๆเลยนะคะ ตัวริบบิ้นปูจะไม่ได้ตัดไว้นะ ปูจะทำไปด้วยแล้วก็ตัดไปด้วยทีละชั้นแบบนี้นะคะ ถนัดใครถนัดมันนะ สามารถตัดตัวริบบิ้นเตรียมไว้ได้เลย แล้วแต่คนถนัดค่ะ บางคนบอกว่าเย็บด้านหลังตรงนี้ไม่สวย เราไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติด ดิ้นทองตกแต่งทับที่หลังอยู่ แก้ไขได้นะคะ บางทีตัวแบบเขาไม่ได้มีลักษณะตรง เราจะเย็บไม่พอดีกัน บางทีเล็กบางทีใหญ่ อาจจะตรงนี้ช่องว่างเล็กช่องว่างใหญ่ เราก็เดี๋ยวเราไปตกแต่งทีหลัง ปิดเก็บงานนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เย็บไปก่อนได้เลยค่ะ ได้แบบนี้ ปิดจบงาน ทีนี้ในส่วนของตัวตรงนี้ เราจะเอาฝั่งนี้เป็นในส่วนของท้องนะคะ เราจะงอปลายด้านบนเข้ามานิดหนึ่ง แล้วปลายด้านล่างเราก็จะตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นด้านหลัง เราก็จะให้งอแบบนี้ เมื่อเราได้ทั้งหมดครบแล้วนะคะ ลำตัว หาง แล้วก็เศียร เราก็จะมาประกอบกันนะคะ วิธีการประกอบเราจะเอาตัวฝั่งนี้ สอดเข้าไป กับตัวเศียรในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเราจะหยอดกาวตรงนี้ไปได้เลยค่ะ กดไว้นะคะ รอกาวแห้ง แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็หยอดกาวค่ะ นำไปประกอบ เราจะติดฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่มีตัววงกลมใหญ่ ไม่ใช่วงกลมเล็กตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปแล้วก็ดันไว้ติด แบบนี้ เมื่อกาวแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ติดตัวหางได้เลย หางก็แปะใส่ด้านหลัง ได้เลยนะคะ สั้นยาวก็คือปรับได้เลย ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เพิ่มเติมในส่วนของลิ้น อันนี้ผู้ใช้ตัวริบบิ้นสีแดงนะคะ ขนาดหกมิล ดัดปลายค่ะ ให้เขางอขึ้นมา จากนั้นก็เปลี่ยนไปดัดอีกฝั่งหนึ่ง ให้ได้ลักษณะนี้ หยอดกาวค่ะ แล้วก็แปะได้เลย ลักษณะนี้ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่เท่ากันเขาเบี้ยวเราก็เดี๋ยวกาวตรงนี้แห้งเราก็ดัดลิ้นเพิ่มได้เลยนะคะ เสริมด้วยตัว ดิ้นสีทอง เดี๋ยวเราจะมาติดด้านหลังในลักษณะนี้ ยิงกาวลงไปที่ชิ้นงานหรือว่ายิงกาวลงมาที่ตัวดิ้นตรงนี้ได้เลย แปะจากด้านบนนะคะ เราติดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตัดเล็มเก็บงานทีหลัง ค่อยๆติดแล้วก็ค่อยๆไล่ไปทีละน้อยค่ะ ลงไปแบบนี้ แล้วก็เฉียง ลงมาแบบนี้ นะคะ เฉียงลงมา ทีนี้เราก็จะติดยาวไล่ไปถึงหางเลยค่ะ ขออภัยในความเลอะของปืนกาวนะคะ แล้วก็ ตัดได้เลยค่ะ ลักษณะนี้ ด้านบนตรงนี้ก็ ตัดตัดเล็มๆออกนะคะ ประมาณนี้ ได้แบบนี้ค่ะ ก็จะมาเพิ่มเติมติดด้านข้างตรงนี้ให้เขามี สีทองไล่ลงมานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้งานของเราดูโล้นๆยิงกาวลงมาแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นดิ้นทองตัวเดียวกันกับที่เราติดตัวเศียร ค่อยๆยิงกาวไล่ลงมานะคะ แปะไล่ลงไปแบบนี้ นี้เราก็จะยิงยาวลงมา ให้เขาชิดกันกับตัวของ ดิ้นสีทองได้เลย อีกฝั่งนึงก็ติดแบบเดียวกันค่ะ ยิงกาวลงมาด้านข้าง จะได้ประมาณนี้ ด้านข้างตรงนี้ก็ยิงลงมาได้เลย เหมือนเดิมค่ะ ยิงไล่ลงไปด้านข้าง ด้านข้างของตัวดิ้นทองอีกฝั่ง ได้แบบนี้ค่ะ เพิ่มเติมตัวพลอยนะคะ ก็จะเอามาติดตรงอก ติดตรงอกตรงกลางประมาณตรงนี้ ตรงกลาง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการใส่เหรียญเราก็เอาเหรียญนะคะ ใส่เข้าไปด้านล่าง อันนี้เราปูใส่ให้ดูนะคะ เวลาเราใส่เหรียญเราก็ยัดเข้าไป แล้วก็ค่อยๆยัดเฉียงๆเข้าไปแบบนี้ นะคะ ถ้าอยากให้เขาไปอยู่วงกลมด้านในเราก็ใช้กรรไกรค่ะ นี่ค่อยๆสอดเข้าไปแบบนี้ นี่ แล้วก็ค่อยๆดันนะคะ เขาก็จะไปอยู่ด้านในเรียบร้อยแล้ว ไม่มีหลุดนะคะ ถ้าใครแบบไม่อยากแกะ ตัวนี้ออกมา เราก็สามารถที่จะแงะ แงะเหรียญออกมาได้เหมือนกัน แต่เขาจะไม่หลุดนะคะ นอกจากเราจะแงะออกมา นี่แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับตัวเหรียญโปรยทานพญานาค น้อยของเรา แบบนี้ ใส่เหรียญโปรยทานด้านในได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ